สวัสดีครับทุกๆลัคนาราศีครับกลับมาพบกันในเดือนมีนาคมนะแล้วก็มีบุญนะครับมาบอกด้วยนะก็คือสร้าง พระอุโบสถนะครับมีภาพขึ้นให้แล้วนะครับสร้างโรงพยาบาลแล้วก็สร้างเขื่อนนะ ใครอยากจะร่วมทำส่วนส่วนไหนนะครับสามารถทำได้นิดๆหน่อยๆพอนะครับขอให้ทุกคนมีความเจริญมีความสุขในทุกๆคนนั่นเองนะครับท่านใดนะสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้นะครับสำหรับ คนเก่าๆนะถ้าไลน์ผมหายไปเนี่ยนะคือผมไปกดอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วไลน์มันหายไปนะก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามานะครับ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับชาวลัคนาราศีเมถุนทุกคนทุกท่านครับ ช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนี้เนี่ยนะถือว่าอย่างดาวพระอังคารนะพูดถึงดาวพระอังคารเลยโคจรเข้ามาทับลัค ดาวพระอังคารเนี่ยนะครับมาจาก สองภาคส่วนนะครับของเรือนชะตา ภาคส่วนแรกก็คือในเรื่องของอรินะอริ ดังนั้นเนี่ยเป็นเดือนที่ว่าไม่ว่าเราจะทำงานสัมมาอาชีพใดๆก็ตามแต่นะครับจะมีคนติฉินนินทานะเกิดขึ้นเพราะมันมีอริไงคนว่ากล่าวนะระมัดระวังอารมณ์นะครับก่อเกิดความหงุดหงิดมีปากเสียงนะเวลาไปบอกอะไรใครเขาเราบอกด้วยความบริสุทธิ์ใจบอกด้วยความดีๆนะพูดด้วยสิ่งดีๆพูดกับน้ำเสียงดีๆนะครับแต่ว่าคนฟังอ่ะเดี๋ยวเขาฟังเพี้ยนผิดหูไปเองอ่ะนะก็เรียกว่าอยู่ดีๆมีปัญหานะมีการถกเถียงนะครับเกิดขึ้นทำงานอะไรก็ตามแต่นะทำทำไปแล้วเดี๋ยวโดนตำหนินะโดนคนแบบปากไม่ดีอะตำหนิอย่างเงี้ยนะอ่าเกิดขึ้นได้นะเพราะนั้นเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องแบบประคองสตินิดหนึ่งนะครับปล่อยผ่านไปนะปล่อยผ่านไปนะบางทีมีเขาเรียกว่าอะไรคนเก่าๆคนเดิมๆนะศัตรูเดิมๆเกิดขึ้นนะครับอยู่ดีมาเจอเจอกัน นะมาว่ากล่าวมาตักเตือนได้นะอันนี้ก็ทำบุญทำกุศลกรวดน้ำไปให้เขานั่นแหละนะมันจะได้ไปไปสักทีนะคนที่ไม่ดีไม่ดีนะครับรวมถึงว่า เรื่องต่างๆนะครับที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วนะ เดือนเดือนนี้นะครับก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นย้อนกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าอันนี้ฟังแง่ลบก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งหมดกำลังใจไปฟังแง่ลบก่อนแป๊บหนึ่งนะถือว่าเป็นเดือนจังหวะแบบมีเคราะห์นะฮะทั้งเคราะห์ทางปากเสียงทางวาจาเคราะห์ทั้งอุบัติเหตุเลือดตกยางออกแบบนี้นะเคราะห์ทั้งโดนแบบทำงานอยู่ดีๆโดนหัวหน้าดุอ่ะนะทำงานดีๆอยู่แล้วนะทำงานพลิ้วๆอยู่แล้วนะหัวหน้ามาดุมาติเตือนนะนิดๆหน่อยๆนะก็ถือว่าเป็นโอวาทนะที่เขาเอามาให้แล้วกันนะฟังสบายๆกันไปนะฟังเสียงหัวหน้าดุให้เหมือนเสียงนกนะเราจะได้สบายใจนะครับอ่าเท่านั้นเองนะเพราะมันมันดาวมันเข้ามามันก็แก้อะไรยากนิดหนึ่งนะดาวแบบนี้นะนะวาจาคนนะไม่มีใครไม่เคยโดนดุไม่มีใครไม่เคยโดนนินทานะแต่มันจะเป็นเดือนในลักษณะแบบนี้ตลอดทั้งเดือน แต่ข้อดีนะครับที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามีโอกาสดีๆนะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะฮะเดือนมีนา อย่างบางทีรถเราเสียอยู่นานแล้วนะอยู่ดีมีคนอ่ะให้ทุนทรัพย์เอาไปซ่อมนะรวมถึงว่าเรามีทรัพย์นะกระตุ้นทรัพย์มันมากระตุ้นทรัพย์ด้วยนะเรื่องไม่ดีเนี่ยกระตุ้นทรัพย์ให้เกิดขึ้นให้คล่องขึ้นใช่ไหมอ่ามีเงินไปซ่อมรถนี่บางคนแบบอ่ะอยากเปลี่ยนรถใหม่แล้วนะเดือนเดือนนี้ก็มีเกณฑ์นะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะได้ได้รถมาใหม่นะฮะได้สิ่งดีๆกลับเข้ามาใหม่ในเดือนชะตานะครับอยากจะรีโนเวทบ้านนะสมมุติอยากจะรีโนเวทบ้านก็ทำสำเร็จนะทำสำเร็จสมมติจ้างช่างมาแล้วก็ต้องไปคุมเองนะอ่าเพราะว่าเป็นเดือนที่อ่าตัวเราทำสำเร็จใช่ไหมพอเราไปคุมเนี่ยนะอ่าเราก็จะทำอะไรสำเร็จนะได้ตามสมหวังสมใจนะแต่บอกมากก็ไม่ได้นะอ่าบางทีเขาหงุดหงิดนะพูดมากก็ไม่ได้เพราะดาวมันมาประกบแล้วนะพูดกับใครใครก็หงุดหงิดได้นะอ่าช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมก็ต้องอ่าถ้อยทีถ้อยอาศัยระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับอ่าเพราะนั้นเดือนนี้นะสวดมนต์บ่อยๆนะสวดมนต์บ่อยๆแผ่เมตตาบ่อยๆแล้วกันนะครับจะเป็นการแก้เคล็ดแก้เคราะห์นะให้กับตัวเองเพราะว่า แก้เคล็ดไปขอพรบางทีขอไม่ค่อยได้นะมันต้องมีบุญไปไปนิดหนึ่งนะต้องมีบุญเติมไปนิดหนึ่งนะพอเอาบุญไปแลกเนี่ยนะไปแลกสิ่งต่างๆมันก็จะได้ความสมหวังนะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาได้นะครับตลอดทั้งเดือนมีนาคมเพราะนั้นมองว่า ระวังเคราะห์นิดนิดหนึ่งนะครับที่มาดูในเรื่องของเนื้องาน งานต่างๆแบบนี้นะ อ่ามองว่าใครเคยที่ไปสมัครงานหลายๆที่นะจะมีเกณฑ์ในในการเรียกนะเรียกกลับเข้ามานะมักจะเป็นที่เก่าๆนะที่เคยไปสมัครมาแล้วที่เคยไปสัมภาษณ์มาแล้วบางทีตอนที่เราไปสมัครเนี่ยนะคนเก่าก็ยังไม่ออกนะก็ได้ให้เรารอใช่ไหม พอรอปุ๊บก็เรียกเรากลับเข้าไปคุยใหม่นะมีเกณฑ์พบเพื่อนเก่าๆเพื่อนเก่าๆทักทายกลับเข้ามาในช่วงจังหวะนี้นะครับพอไปคุยปุ๊บก็มีเกณฑ์ดีนะสมหวังสมใจนะครับเป็นมิตรภาพที่ดีๆกลับเข้ามานะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเรื่องดีๆมันก็มีนะเพราะฉะนั้นในหน้าที่ของการงานเนี่ยมันมีเกณฑ์ในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางเนื้องานนะทางการงานนะครับคนที่อยากจะสมัครงานใหม่นะ ก็สามารถนะสมัครงานได้สมหวังสมใจนะฮะเนื้องานต่างๆค่อนข้างที่จะมีความวุ่นวายนะเดือนมีนาคมเนี่ยวุ่นวายหลายๆเรื่องนะครับหลายๆประเด็นนะฮะต้องประคองให้ดีนะต้องมีสติให้ดีนะมีในเรื่องของการพิสูจน์ฝีมือเยอะเกิดขึ้นนะบางคนเข้ามาใหม่ๆลูกค้าเข้ามาใหม่ๆไม่เชื่อถือฝีมือนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแสดงให้ดูนะเดี๋ยวเมถุนแสดงให้ดูแล้วแสดงออกไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเชื่อถือนะในศักยภาพในฝีมือต่างๆนะครับที่เราลุยที่เรากระทำนะครับ อยากได้ลูกค้าใหม่อยากพบลูกค้าใหม่เดินทางบ่อยนะไปเจอลูกค้าในหลายๆที่นะครับไปเจรจาในหลายๆที่สำเร็จนะแต่เหนื่อยนิดนึงมันมีคำว่าเหนื่อยนิดนึงนะเพราะมันมีอุปสรรคเกิดขึ้นไง แต่เหนื่อยแล้วสำเร็จนะครับเหนื่อยแล้วสำเร็จในทุกๆที่ในทุกๆจุดเลยนะที่เราไปนะครับมีเกณฑ์การเดินทางไกลใช่ไหมไปพบปะงานไปพบลูกค้านะทำทำได้ดีนะเพราะในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆนะครับถือว่านะมีเรื่องดีๆมีเรื่องใหม่ๆด้วยนะทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องใหม่ๆเข้ามานะครับถ้าใครจะสมัครงานเดือนนี้นะแนะนำสมัครงานไกลบ้านนะไกลที่เดิมๆนะครับก็จะสมหวังสมใจนะครับหลายๆเรื่องนะมากกว่าความเจ็บป่วยมีบ้างไหมนะเดือนมีนาคมมีมีอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ในเรื่องช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกเคราะห์อุบัติเหตุเนี่ยอันนี้เป็นความเจ็บป่วยจากค่า ฝุ่นละอองนะค่าเจ็บป่วยจากค่าของสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะบางทีเจอสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยๆในเมถุนอ่อนแอนะ ช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมต้องระมัดระวังในส่วนส่วนนี้ด้วยนั่นเอง แต่เดี๋ยวพอกลางๆเดือนนะ หลายๆอย่างมันก็จะพัฒนาไปข้างหน้านะหลายๆอย่างจะพัฒนาไปข้างหน้าเพราะมีดาวที่มีองค์ประกอบที่เขาเดินถอยหลังนะเดี๋ยวเขาจะเดินไปข้างหน้าและหลายๆอย่างของตัวเรามันก็จะดีขึ้นนะคล่องขึ้นหลายๆอย่างมันจะดีขึ้นไปซะทั้งหมดนะครับความเครียดนะความกดดันจากคนในครอบครัวอยู่ดีๆหงุดหงิดนะกลับไปบ้านสมมติอยู่กับพ่อกับแม่นะกลับไปบ้านนะไปด้วยความรักนะ พูดกันฟังกันผิดหูและนะทั้งที่ใจไม่ได้คิดอะไรนะหรือว่าสิ่งที่จะพูดกันนะนะไม่ได้มีความหมายไปในในแบบนั้นนะแต่กลับกลายเป็นว่า มีปากเสียงมีการทะเลาะวิวาททางวาจากันเกิดขึ้นได้นะอันนี้ก็ต้องปล่อยผ่านไปนะดาวมากระตุ้นถ้ารู้ไว้ก่อนแล้วก็ทรงอารมณ์มาไว้นะ พอเวลาเกิดเหตุการณ์แล้วก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านปล่อยผ่านไปนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเกณฑ์การในเรื่องของ อ่าความกดดันนะจากหัวหน้านะครับสมมติทำงานประจำนะมีเกณฑ์ความกดดันจากหัวหน้านะครับอ่าเข้ามามีความเครียดมีความตึงเครียดเข้ามาได้นะฮะเดือนเดือนนี้นะแต่ถามว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไงอ่าก็ต้องผ่านไปนะแล้วก็มุ่งมั่นในการทำหน้าที่ต่างๆของเราแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอความกดดันมันเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงมีดาวเปลี่ยนแปลงเข้ามาเสริมนะมามันจะหงุดหงิดมันจะเครียดต้องใจเย็นๆนะ เพราะว่าอย่าเพิ่งรีบออกนะอย่าเพิ่งรีบออกนะภาวะต่างๆนะครับมันยังดูไม่ ไม่ไม่เอื้ออำนวยนะสำหรับคนที่จะออกมาแล้วแบบอยากจะมาเปิดธุรกิจส่วนตัวเริ่มต้นส่วนตัวเนี่ยนะดาวเรายังไม่พร้อมนะเรียกว่าดาวเรายังไม่พร้อมนะออกมาตอนนี้นะ อืมดาวมันเดิน มนอะ ดาวหลายๆดวงนะเดินพักเสริฐมนอะไรต่างๆนานาในช่วงจังหวะนี้นะเดี๋ยวจะก่อเกิดปัญหาใจเย็นๆแล้วกันนะครับเดือนมีนาคมนะอ่าหลายๆอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปนั่นเอง มาดูในเรื่องของอ่าความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับอ่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมองว่า ถ้าคนโสดเนี่ยนะยังไม่ใช่ช่วงจังหวะดีหรอกนะที่จะเจอเจอเรือคู่นะเป็นช่วงจังหวะที่เราลุยหาทรัพย์ลุยหาเงินพัฒนาตัวเองแบบนี้นะครับก็จะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาแล้วนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วมีคู่ครองแล้วเนี่ยบางทีเรา เบื่อเบื่อเซ็งๆนะใจอยากจะไป มุ่งมั่นเกี่ยวกับหางานทำนะบางคนอยู่บ้านเฉยๆนะเป็นแม่บ้านนะเอออึดอัดแล้วนะอยากจะไปหางานทำแบบนี้นะครับอ่าก็มีอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ความรักไม่ได้เสียนะมันเป็นแค่อารมณ์แบบของตัวเรานะ อยากจะไป พบเจอเจอความเจริญนะครับอยากจะไปไกลๆแหละ <laughs> อยากจะหลุดพ้นแล้วนะจะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เพราะความรักทายไปในระดับกลางๆแล้วกันนะตลอดทั้งเดือนมีนาคมครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ช่วยปกปักให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความร่ำรวยร่มเย็นมีทางออกของชีวิตตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ